ความหมายของพระรัตนตรัย The meaning of พระรัตนตรัย แน่นอนครับว่าในส่วนนี้ทุกคนเนี่ยฮะคงจะเข้าใจกันดีว่าพระรัตนตรัยนั้นก็จะมีอยู่สามด้วยกันคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แน่นอนในส่วนของพระพุทธเนี่ยหลายคนก็คงคิดว่าเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะครับ องค์รวมของพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการสั่งสอนในเชิงของปริศาสตร์พระพุทธเจ้าอาจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ส่วนพระธรรมนี่ก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างมีสถิติเสถียรสถาพรแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีงามและยั่งยืนเนี่ย มันก็ต้องมีการพินิจพิเคราะห์เนี่ยครับ จากการใช้หลักธรรมให้เกิดคุณค่ามากที่สุดต่อการดำรงชีวิตนะครับ แต่ในส่วนของพระสงฆ์เนี่ยคือจะเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์พระภิกษุณีอย่างเงี้ยพระแม่ชีนะครับ หรือจะเป็นเจ้าอาวาสต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยล้วนแล้วจะเป็นบุคคลผู้ที่เผยแพร่นะฮะทางศาสนา หลายคนคงจะเข้าใจแบบนี้เนาะ แต่ the meaning ที่แท้จริงนะครับว่าความหมายของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ จากหนังสือนะครับพระพุทธศาสนานะฮะชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหกเลยเนี่ยอ่ะกลุ่มสาระก็สังคมศึกษานะครับ ในส่วนนี้นะครับพระพุทธเนี่ยก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะซึ่งทรงค้นพบสัจธรรมด้วยพระองค์เอง และทรงประกาศสั่งสอนนะฮะสรรพสัตว์เพื่อช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์อันเป็นไปตามหลักของอริยสัจสี่ถ้าทุกคนเข้าใจนะฮะธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนี่ยจะเห็นไหมนี่คือธรรมจักรซึ่งเป็นคล้ายๆกับล้อเกวียนนะครับอ่ะพระธรรมเนี่ยเป็นความจริงที่มีอยู่โดยธรรมชาตินะเป็นอ่ะซึ่งมันเป็นในส่วนนี้คือเป็นความจริงที่ปรากฏอยู่ในการดำเนินชีวิตนะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงค้นพบแล้วจึงทรงนำมาสั่งสอนแก่สรรพสัตว์อ่ะซึ่งไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้านี่ก็คือบุคคลที่ค้นพบแล้วแต่ไม่สั่งสอนบุคคลทั่วไป แต่พระพุทธเจ้าคือบุคคลที่ค้นพบในสิ่งที่เป็นความจริงของชีวิตและสามารถสั่งสอนได้ ก็สามารถที่จะทำการสั่งสอนกับคนทั่วไปได้ แต่ในส่วนของพระสงฆ์เนี่ยคือกลุ่มชุมชนนะฮะที่เลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วออกบวชมีหน้าที่ศึกษาปฏิบัติตามให้เผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในที่ผมเคยว่าไปเลยครับ พระสงฆ์อย่างเจ้าว่าภิกษุณีแม่ชีนะฮะต่างๆเณรสามเณรนะครับล้วนแล้วจะเป็นในหมวดหมู่ของพระสงฆ์ที่เป็นบุคคลในการเผยแพร่ศาสนานะครับ ดังนั้นนี่คือความหมายของพระรัตนตรัย โดยจะมีลักษณะนามนะฮะคือแต่ละดวงนะครับสามดวง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ และชีวิตเราจะเจริญก้าวหน้า